ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่มีอายุมากกว่า สองพันห้าร้อย ปี มีผู้นับถือเป็นอันดับสี่ของโลก ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในทวีปเอเชีย โดยมีพระโคดมพุทธเจ้าเป็นศาสดา มีพระธรรมที่พระองค์ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง และตรัสไว้เป็นหลักคำสอนสำคัญ มีพระสงฆ์สาวกผู้ตัดสินใจออกบวชเพื่อศึกษาปฏิบัติตนตามคำสั่งสอน ตามพระธรรมและพระวินัยของพระบรมศาสดา รวมเรียกว่าพระรัตนตรัย นอกจากนี้ในพระพุทธศาสนายังประกอบด้วยคำสอนสำหรับการดำรงชีวิตที่ดีงามสำหรับผู้ที่ยังไม่ออกบวช ภายหลังจากที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว พระธรรมวินัยที่พระองค์ทรงสั่งสอนไว้ได้ถูกรวบรวมขึ้นเป็นหมวดหมู่ด้วยการสังคายนาพระธรรมวินัย และมีการรวบรวมขึ้นเรียกว่าพระไตรปิฎก ซึ่งเป็นหลักการสำคัญที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงมาโดยตลอดของฝ่ายเถรวาทที่ยึดหลักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า และถ้าหากสังเกตดูให้ดีจะพบว่าในช่วงเวลาดังกล่าวนี้ มีผู้บรรลุเป็นพระอรหันต์จำนวนมาก เมื่อระยะเวลาเนิ่นนานผ่านออกไป ก็ได้เกิดแนวความคิดเห็นที่ว่าธรรมวินัยนั้นสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ตามกาลเวลาและสถานการณ์ และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของการลดจำนวนลงของพระอริยเจ้ามาอย่างต่อเนื่อง มาในช่วงหลังนี้เราจึงมักได้ยินคำว่าธรรมวินัยสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้เพื่อความอยู่รอดแห่งศาสนาพุทธ หลักธรรมคำสอนทางพุทธศาสนาในยุคก่อนนั้นใช้วิธีการท่องจำที่เรียกว่ามุขปาฐะ คำว่ามุขบาทแปลว่าการต่อปากกันมาหรือข้อความที่ท่องจำกันมาด้วยปากเปล่าโดยไม่ได้เขียนหรือบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรส่วนสาเหตุที่ไม่ได้มีการบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรนั้นไม่ได้หมายความว่าในสมัยพุทธกาลนั้นยังไม่มีตัวอักษรสำหรับการบันทึกแต่เป็นเพราะพวกพราหมณ์ไม่อนุญาตให้ใช้ตัวอักษรพราหมณ์ในการบันทึกสำหรับเนื้อหาในส่วนนี้ได้กล่าวไว้โดยละเอียดแล้วในเรื่องของกระเบื้องจานสำหรับท่านที่สนใจก็สามารถย้อนกลับไปรับชมได้ ภายหลังได้มีการบันทึกพระธรรมและพระวินัยเป็นลายลักษณ์อักษรไว้เป็นภาษาบาลีรักษาไว้ในคัมภีร์ที่เรียกว่าพระไตรปิฎกสำหรับพระไตรปิฎกหรือปิฎกสามนี้เป็นคัมภีร์ที่มีขนาดใหญ่โตมากมีเนื้อหามากมายดังที่ท่านระบุไว้ว่ามีมากถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ฉบับพิมพ์เป็นอักษรไทยจัดแยกเป็น สี่สิบห้า เล่มนับรวมได้ถึง สองหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า หน้าหรือนับเป็นตัวอักษรได้ประมาณ ยี่สิบสี่ล้านสามแสนตัว ด้วยความที่พระไตรปิฎกเป็นคัมภีร์ที่มีขนาดใหญ่โตมากมายขนาดนี้แล้วจะมีใครบนโลกใบนี้ที่สามารถจดจำได้ทั้งหมดคำตอบก็คือว่ามีแต่อยู่ในประเทศพม่าและมีมากถึงสิบสี่รูปนับตามการสอบผ่านและพระผู้ทรงจำพระไตรปิฎกสี่รูปแรกได้มรณภาพไปแล้ว สำหรับพระสงฆ์ไทยที่ไปเรียนหลักสูตรนี้ที่ประเทศพม่ามีเพียงรูปเดียวคือพระมหาไพโรจน์ ญาณกุสโลท่านเรียนได้สองในสิบชั้นคือได้สามในแปดเล่มพระวินัยโดยใช้เวลาไปถึงเจ็ดปี เนื้อหาในพระไตรปิฎกนั้นถือว่ามีประโยชน์มากเมื่อได้ศึกษาจึงจะเกิดมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องว่าอะไรควรไม่ควรอะไรเป็นบุญอะไรเป็นบาปอะไรทำแล้วดีต่อเราแต่กระทบคนอื่นอะไรที่ทำแล้วดีทั้งเราและเขาสิ่งเหล่านั้นมีกล่าวไว้ในพระไตรปิฎก ดังนั้นความสำคัญอาจกล่าวได้ว่าเนื้อหาในพระไตรปิฎกผู้ที่ได้เรียนรู้แล้วปฏิบัติตามนั้นสามารถที่จะฝึกฝนตนเองให้ได้ผลตามนั้นโดยจะมีผลไปตามลำดับขั้นที่ทำ ในยุคปัจจุบันนี้มีผู้บวชแล้วไม่อยู่ในธรรมวินัยเป็นจำนวนมากหรือจะหาผู้ที่รู้ที่มีความแตกฉานในพระไตรปิฎกนั้นก็ยากเต็มทีรวมถึงจุดมุ่งหมายของผู้คนในการศึกษาตามพระธรรมคำสอนนั้นเปลี่ยนแปลงไปมากจุดมุ่งหมายสูงสุดคือพระนิพพานนั้นเลือนลางเต็มทีและวิธีการสอนธรรมก็เปลี่ยนแปลงไปไม่น้อยโดยยึดหลักเอาตามความพึงพอใจของผู้คนจึงเปิดโอกาสให้นักทำคอนเทนต์ใช้การตลาดเป็นตัวนำและนำพาผู้คนเดินหลงทางเข้าสู่หุบเหวเป็นจำนวนมาก ด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าเราจึงได้เห็นหลายๆวัดในประเทศไทยใช้ตู้รับบริจาคแบบอัตโนมัติเมื่อมีการหยอดเงินหรือหยอดเหรียญก็จะมีเสียงสวดมนต์หรือให้พรโต้ตอบกลับมาแล้วผู้ที่หยอดเงินก็จะกล่าวคำอนุโมทนาสาธุกับตู้อัตโนมัตินั้นสิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าคนไทยจำนวนมากยอมรับการทำบุญกับเทคโนโลยี ในปัจจุบันนี้เราได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับ AI เป็นจำนวนมากคำว่า AI A ย่อมาจาก Artificial ซึ่งแปลว่าการประดิษฐ์ส่วนคำว่า Intelligent แปลว่าสติปัญญาเมื่อนำสองคำมารวมกันจึงกลายเป็นปัญญาประดิษฐ์หลายๆท่านก็อาจจะยังงงอยู่ว่าแล้วปัญญาประดิษฐ์คืออะไร ซึ่งถ้าหากพิจารณาดูให้ดีแล้วจะพบว่าคำว่า artificial นั้นนอกจากจะแปลว่าประดิษฐ์แล้วยังแปลว่าปลอมหรือเทียมอีกด้วยพวกเขาจึงให้คำนิยามของ AI หรือปัญญาประดิษฐ์ว่าเป็นเทคโนโลยีที่มีความสามารถในการแก้ปัญหาเหมือนมนุษย์การทำงานของ AI ดูเหมือนจะจำลองความฉลาดของมนุษย์โดยสามารถจดจำภาพเขียนบทกวีและคาดการณ์ตามข้อมูลได้ จุดเริ่มต้นของ AI นั้นมาจากความพยายามร่วมกันของนักวิทยาศาสตร์และวิศวกรจำนวนมาก โดยพวกเขามีแนวความคิดว่าต้องการให้เครื่องจักรสามารถคิดเองได้ ด้วยความสามารถของ AI ที่สามารถประมวลผลข้อมูลจำนวนมหาศาลได้ในเวลาอันรวดเร็วและมีประสิทธิภาพสูง พวกมันสามารถเรียนรู้จากข้อมูลทั้งหมด จากนั้นจึงสร้างโมเดลเพื่อทำนายผลลัพธ์อย่างแม่นยำ โดยใช้หลักทางคณิตศาสตร์และสถิติ บวกกับความสัมพันธ์ของข้อมูล เทคโนโลยี AI คือการทำให้ซอฟต์แวร์ฉลาดขึ้น AI สามารถตอบสนองต่อการสนทนาของมนุษย์ มีการพูดคุยโต้ตอบกับมนุษย์ และสามารถแก้ปัญหาที่ซับซ้อนได้ ดอกเตอร์อัลเฟรด ครู หุ่นยนต์คุณหมอที่ถูกสร้างขึ้นมา สามารถมีส่วนร่วมกับมนุษย์และสนทนาได้อย่างอิสระ ด้วยระบบใหม่ที่ทำงานขับเคลื่อนด้วย AI หุ่นยนต์สามารถจดจำเสียงที่เราพูด มีความคล้ายคลึงกับมนุษย์เป็นอย่างมาก สามารถตอบคำถามใดๆ ที่ถูกถามได้ทุกคำถาม แม้แต่การถูกถามเรื่องชีวิตส่วนตัวของหุ่นยนต์ โดยหุ่นยนต์ดอกเตอร์อัลเฟรด ครูนี้ สามารถเข้าใจภาษาทุกภาษา และทุกสำเนียงที่มีความผิดเพี้ยนกัน และในอนาคตอันใกล้นี้ หุ่นยนต์อย่างดอกเตอร์อัลเฟรด ครู จะถูกแทนที่มนุษย์ในภาคส่วนต่างๆ สำหรับประเทศไทยแล้ว โดยเฉพาะในวงการพุทธศาสนา การนำ AI เข้ามาใช้ในการพัฒนาวงการพระพุทธศาสนานั้น มีความน่าสนใจอยู่ไม่น้อย เพราะ AI สามารถจดจำและจัดการกับข้อมูล ที่มีขนาดใหญ่ของพระไตรปิฎกได้อย่างง่ายดาย เราสามารถรวบรวมแนวคำสอนของพระพุทธเจ้า เกี่ยวกับการปฏิบัติธรรม เพื่อการหลุดพ้นจากทุกข์ การตีความคำสอนในพระพุทธศาสนา โดยยึดตามหลักการของเถรวาท ดังนั้นเมื่อเรานำคำถามหรือข้อข้องใจ สอบถามไปที่หุ่นยนต์ AI ผลลัพธ์หรือคำตอบที่ได้ ย่อมน่าเชื่อถืออยู่ไม่น้อย ทั้งนี้เพราะฐานความคิดข้อมูลในการคิดวิเคราะห์ มาจากพระไตรปิฎกโดยตรง ไม่มีอารมณ์ชั่วหรือกิเลสแฝงมาในคำตอบ ไม่มีความก้าวร้าวหรือรุนแรง ต่างจากคำสอนของมนุษย์ผู้ที่ยังไม่มีความหลุดพ้น ซึ่งมีกิเลสแฝงหรือหลบซ่อนอยู่ ถึงแม้ว่าเราจะเล็งเห็นศักยภาพของ AI นำมาประยุกต์ใช้เป็นเครื่องมือในการเรียนการสอน เราก็ควรใช้เครื่องมือเหล่านี้ในการพัฒนาการเรียนรู้อย่างมีสติ ด้วยการค้นคว้าและศึกษาไปพร้อมๆกัน ถึงแม้ว่า AI นั้นจะมีประโยชน์เป็นอย่างมาก ในการแก้ปัญหาที่ซับซ้อน และตัดสินใจผ่านข้อมูล เรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว และเก่งกว่ามนุษย์ ซึ่งการใช้ AI นั้นเป็นทางลัดช่วยเราประหยัดเวลาได้ก็จริง ในขณะเดียวกัน เราอาจสูญเสียการเรียนรู้โดยที่ไม่รู้ตัว อุปมาเช่นเราให้ AI ช่วยเขียนเรียงความ ฉบับร่างแรกให้กับเรา โดยตัวเราเล่นบทบาทเป็นบก.คอยตรวจสอบและปรับปรุงงาน ผลลัพธ์ที่ได้ทำให้งานนั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน สิ่งที่เราสูญเสียไป คือการฝึกฝนทักษะบางอย่าง เมื่อเราหัดร่างเรียงความที่เริ่มต้นจากศูนย์ นั่นก็คือความคิดในเชิงวิพากษ์หรือความคิดในเชิงสร้างสรรค์ การเรียนรู้และฝึกฝนทักษะนี้ได้สูญหายไปแล้ว การใช้เทคโนโลยี AI สร้างหุ่นยนต์พระสงฆ์ขึ้นมา อาจเป็นแรงกระตุ้นและสร้างความดึงดูดใจให้กับเด็กๆหรือเยาวชน รวมทั้งบุคคลทั่วๆไป ให้กลับมาสนใจพระพุทธศาสนาในแนวทางที่ถูกต้อง โดยสร้างโมเดลเพื่อความแม่นยำของผลลัพธ์คือคำตอบ โดยยึดตรงตามหลักพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นหลัก คือพระไตรปิฎก ซึ่งสิ่งนี้อาจจะช่วยระงับหรือยับยั้งคำสอนที่ถูกสร้างขึ้นด้วยความบิดเบือน และแฝงเร้นไปด้วยกิเลส รวมถึงอคติ โดยมุ่งเน้นถึงการตลาดเป็นสำคัญ ซึ่งนับว่าเป็นโจทย์ที่ยากมากสำหรับคณะสงฆ์ของไทย ในการที่จะต่อสู้กับสิ่งที่เป็นมิจฉาทิฏฐิเหล่านี้ และหากยังคงเพิกเฉยไม่กระทำการแก้ไข พุทธศาสนาในประเทศไทยอาจเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณสำหรับ Super Thanks ที่มอบให้เป็นกำลังใจ ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักด้วยการสมัครเป็นสมาชิกของทางช่อง ขอบคุณที่กดไลค์และกดแชร์แบ่งปันเป็นธรรมทาน ขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่ง ขอให้มีความสุขทุกๆท่าน สวัสดีครับ